จะถามว่าจะว่า มีอะไรคุยกับพระอาจารย์
ก็ อยากได้ทิปอยากได้ทิป อยากได้ทิป
เริ่มชิน ไม่ถือได้
ทางด้านหลังก็จะเป็นสวนกวาง สวนกวางครับ ที่เราเห็น ลวดลายนั้นเป็นสมัยพระเจ้าโศกมหาราชแล้วก็มี บล็อก8บล็อกก็คืออริยมรรคมีองค์8แล้วก็มีพุทธรูปอยู่8องค์เขาอุ้มหนีไปแล้ว8องค์ ทางในก็มีพระบรมสารีริกธาตุ
อาจารย์คะเวลาเพิ่นเดินมาเนาะ อ่อนซ่อนเนาะ อ่อนซ่อนหลาย
อ่อนซ่อนว่าชมชื่น
ชื่นชม
ม่วนชื่นโมเซล
ยางมากเป็นภาษาไทย
ยางมาแล้ว
วิธีการยางเจ้าค่ะ
ยางมา11มื้อครับ11วัน บ่มีรถเก๋งรถเบนซ์เลย
มีรถแต่ถ้า
คนมาจากหอลมมันเย็น
ไม่อยากแสดงฤทธิ์เนาะ
เออ
จะม่วงนะ
อันนั้นก็ทำที่เดียวนอกนั้นก็ไม่ทำ
อันที่ว่าเพิ่นไปบิณฑบาตแล้วเพิ่นว่าไปเอาบาตรข้างบนมาค่ะ
อันนั้นอยู่พูนอยู่เมื่อราชคฤห์พูนอันนี้มัน แสดงฤทธิ์ซื่อ ปาฏิหาริย์
อาจจะมีโอกาสได้เกิด
โอ้ยนี่แหละ นี่ใครอยากได้รูปสวยเนี่ยถ่ายตรงนี้นะโยม ยืนตรงเนี้ยไปนู่นน่ะ
เอา
เอา
ถ่าย
พระอาจารย์ถ่ายแล้วกันค่ะ
อาจารย์ถ่ายให้เลยค่ะแคปหน้าจอแคปจอเลย
ไม่
แคปจอเลย
มา
นี่เป็น
จอเลย
เอาสวยจริงตรงเนี้ย
อาจารย์วัดจ๋าก็มากับเพื่อนมาเดี๋ยวโกรธ
มาใกล้ๆฝั่งนี้
อากาศ ป่าอิสิปตน มฤคทายวัน สวยงาม